ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วใน นัสมิจีจี วันนี้ก็กาวเปิดคลิปสั้นๆ ไปครับ โอเค ไป ต่อจากเมื่อกี้ <coughs> ไอ้เวยช่องเต็ม ไว้ที่มันช่องไม่เต็ม ไปช่องไหนดีได้มั่ง คนเดียวแล้วกัน สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ เขาไม่คุยผมอ่ะ <laughs> เปลี่ยน โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ ตายเร็วอ่ะ อันนี้แล้วกัน
ร้านแต่งอยู่เดี๋ยววะมันสั่งในมือถือไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับ
ร้านแต่งรถอะพี่
เราไปร้านแต่งอะ
สวัสดีครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เพราะว่าไอ้เราก็ไม่เคยใช้ไอ้พวกนี้เหมือนกันนะ
ด้านซ้ายเนี่ย
ไม่มีใครคุยด้วย
ว่ามันซื้อได้เว้ยมันสั่งได้
ใช่มันต้องสั่งได้ดิ
โอ้ยใครคุยไม่มีใครคุยกับเราเลย
เช็ค
ใช่ไม่ได้นะ
อันนี้ปะวะ
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่มีใครคุยด้วย
คาเคน ไม่ไอ้พวกนี้มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปลี่ยนโอ้ยหลายรอบแล้วนะ สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้โห ไม่มีใครคุยกับเราเลยทุกคน โอ้ยจบแล้วไปอื่น
ดีดอกเด็กดีนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับคุณรู้จักไหมน่าจะรู้จักแหละโอเคใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครวะ
ผมเด็กดีครับ
นัดสุ่ม นัดสุ่ม
ผมเด็กดีครับ
ไอ้นัดสุ่ม
ผม
โอเคเด็กดี
แต่ผม
ก็รู้
แอปบี้ปะเนี่ย
เสร็จหล่อนะครับ
ว่าดี
ฉันเด็กสวยฉันสวยมาก
ดีไม่หา
เออ
ใช่เห็นไหมฉันสวยเนี่ยปิ่มโดนดำเมื่อกี้ปิ่ม
โอเค ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับผม ต่อ
อ้าวปิ่ม ฟังเลยกู
อะไร
ปิ่ม
เปล่
วะเนี่ย
ฟังใส่กูเลย
า ครับ ผมกินน้ำไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อกินน้ำเฉยๆเนี่ยทุกคนแบบเนี่ยน้องนุ่นพี่สวยใช่ไหมเออเนี่ยน้องนุ่นยังบอกว่าสวยโอเค
โอเคโอเค
ครับสวยครับ สวยมากเลยครับ
โอเคหนูยังไม่ตอบเลย
เนี่ยเออเนี่ยปิ่มก็รู้ว่าฉันสวยมากเออเนี่ยปิ่มโกรธประกาศโกรธคนสวยได้ยังไง
ครับสวยครับ
นั่งอีกรอบก็น่าจะโอเค
เนี่ยโอเค ไม่เอาไม่เอาไม่
ตรงไหนครับเนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วน้องนุ่นน้องนุ่นพี่ไม่โอเคแล้วไม่น้องนุ่นต้องเป็นปิ่มสิใช่ปิ่มไม่เอาแล้ว
ถ้าเสียงดังเกินก็สามารถลด เสียงได้นะครับ ขอโทษด้วย และถ้ามีอาการไมค์ช็อตก็ขอโทษด้วยนะครับ
ผม กินไปแล้วเดี๋ยวเนี้ย
อ่า
<laughs> กูยังไม่ได้กินเลย หิวอ่ะเออนั่นแหละอันเอ้ยฟิล์มอันนั้น KFC อันนั้นเป็น KFC ที่ฉันแบบสั่ง Grab ไปส่งที่บ้านแกเองแหละ
แก๊
จริง
ปหล่อไหมครับ
คือแบบ
สั่งแก๊ปนี่แก๊ปหล่อไหมครับ
ๆไม่หรอไม่รู้เอ้ยจริงๆนะเว้ยฟิล์มใน
ไม่ต้องเอาแก๊ปสวยต้องเอาแก๊ปสวย
KFC ที่แกกินเนี่ยมันเป็น KFC ที่แบบฉันสั่งให้แบบ
เออคุณรู้ป่ะคือถ้าสุดท้ายผมมันเป็นแก๊ปอะคือแก๊ปมันจะดังเลยนะเว้ย
Grab ไปส่งที่หน้าบ้านแกเลยนะเว้ย
โอ้
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
หล่อเกิน
อ๋อหล่อเกิน
โอเคโอเค โอเคขัดไม่ได้เดี๋ยว รุ่นโกรธเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขัดเดี๋ยวรอหาไปสักพักค่อยขัด
ก็ มัน
ว่าแต่พี่ๆครับพี่ๆครับ
ขับจะได้ก็ขับ
อะไรน้อง
ครับ
พี่ๆอายุเท่าไหร่และชื่ออะไรกัน
เอา
อะไร
บ้างครับ
เออพี่ อายุ2 ขวบอะน้อง
พี่อายุ 22 จ้า
ที่นี่รอรัดกูไอ้สัสเดี๋ยวกูต่อยหน้าให้เลย
โอ้ย
เล่นโมบายเลเจนอยู่
โอ้โหดูความเหี้ย
พี่ๆครับ
ดูออก
ความเหี้ยของคนทั้งนั้นอ่ะโอ้โหดูโหดูทิ้งกูด้วย
ทำไมพี่พูดทำไมพี่พูดและลิ้นพัน
ฮะฮะ
โอ้ยลิ้นพัน ทำไมพี่พูดไม่เพราะ
แล้ว
พี่สวยโอเค
เลยครับ ครับสวยสวยมากเลยครับ
เนี่ยใครๆก็บอกว่าฉันสวยดูเอาไว้นะ
มี ถ้าสวย
ทุกคนจำเอาไว้ทุกคนบอก
ถ้าสวยมี warp ไหมครับถ้าสวยขอ
สวย
warp หน่อยครับ
เอ้ยผมมีผมมีผม มีผมมีผมมี
เอ้ยอย่าอย่าอย่าพูดเล่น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 
เนี่ยไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์ม ฟิล์ม ไอ้ฟิล์ม
มีเยอะด้วยบอกเลย
<laughs>
ฟิล์ม
เฮ้ยนี่พวกคุณ
ต้องรับปก
ถ่ายเองทั้งนั้นอ่ะบอกเลยกูถ่ายเองทั้งนั้น
นะ โอเค
เฮ้ยนี่พวกคุณเป็นคนดีนะเนี่ย
แล้วเด็ก
พวกพี่เป็นคนดีมากเลยครับเพราะผมไปที่ไหนไม่มีใครคุยกับผมเลยครับ
ฟิล์ม
อ๋อ
เฮ้ยเราอ่ะคนดีอ๋อ
ก็น้องเป็นคนดีเกินไง
เราเป็นคนดีฉันชอบทักทุก
ด
เป็นทั้ง
ีไหม
คนเลยเว้ย
ดีทั้งสวยทั้งหล่อเลยครับ
ฟิล์ม
พวกพี่เป็น
ฟิล์มจะฟิล์มหยุดเลยนะโอเคฉันแบบสวยมาก
คนดีคนสวยคนหล่อเลยครับ
คุณอยาก
อุ้ย อย่าพูดดี
เห็นหน้าของคุณหอยปะ
ไม่ตาไอ้ฟิล์ม ฟิล์ม
เรียกทำไมเรียกทำไม
<laughs>
ฟิล์ม
จะเรียกทำไมล่ะ ฟิล์มฟิล์มฟิล์มอยู่ได้
อะไรกับเนี่ย
แกจะส่งยังไง มันไม่รีบแกจะอะไรล่ะฉันต้องบอกแกว่าแกจะส่งไม่ได้นะเว้ย
โอเค
ใช่
งั้นผมหารูปก่อน
บอกกูบอกว่าห้ามส่งบอกว่าส่งไม่ได้
โอ้โห พี่พี่ครับพี่พี่ครับ
เฮ้ยเอารูป
เออ
เฮ้ยฟิล์มมันต้องมีรูปดีๆสักรูปดิวะ
แล้วเด็กดีนี่อายุเท่าไหร่
พี่พี่ครับ
อายุเท่าไหร่อะ
ไม่มี
ผมมีอะไรจะขอหน่อยครับ
ไม่มีสัก
ฮะฮะ อืมอะไร
เฮ้ยมันฮะ
ผม มีอะไรจะขอหน่อยครับ
ว่า
อือฮึ ขออะไรก็ได้แต่ห้ามขอตังค์ไม่มีนะ
ขออะไรก็ได้แต่ขอฉันเป็นแฟนไม่ได้
แล้ว ไอ้คุณ คิดผมปะ
ฮะ
คุณคิดว่าผมปะคุณ
กูเกลียด
ไม่ครับ
คิดว่าผมปะ
กูคุยคิดเหมือนได้ไหมเนี่ย
ฝากติดตามผมขอฝากติดตามช่องนักซิมิ
อ่ะจะคิดเหมือนกันแล้วกันนะ
อ๋อ YouTube
จีด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคเลย
อะไรวะเนี่ย คือแล้วน้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อเก็บเป็นความลับครับจะเรียกผมยังไงก็ได้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เขาโตสุดแล้วเขาโตสุด ในเนี้ย
ใช่สวัสดีครับคุณเย็ดแหมม
อ๋อแล้วก็ <laughs> เดี๋ยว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 อีกอย่างหนึ่ง
ก็เขาตั้งชื่อเงินไม่จริงไง
ก็มัน
พี่ๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ขออย่าเอาคลิป
อ๋อเย็ดแมม
ขออย่าเอาคลิปไปลงนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหไม่เห็น
อืม
เอาล่ะก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วปวดหัว เออ ถ้าคลิปมันออกมาดีหรือดีไม่พอก็ ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่า <sighs> รู้สึกไม่มีไฟ <laughs> อย่างแรง โอเคครับยังก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ